ชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้า ปล่อยงัวเลี้ยงอยู่นาเด้อจ้ามื้อนี้ ฮ้อนไหมจ้า แล้วเอางัวมาขังไว้นาจ้า ฟังเสียงโลดจ้า ยายก็ได้ฮ้อนคักจ้า อากาศฮ้อนคักโพด มีหญ้าด้วยจ้า ให้นี่น้ำโซลาร์เซลล์ไหลออกมาจ้า ล้นสางเนาะค่ะ เบิ่งแหน่ น้ำโซลาร์เซลล์เต็มสางเลยจ้า น้ำสีเขียวงาม เขียวมรกตจ้า เลี้ยงงัววนไปยามมื้อแลงจ้า ไล่เข้าค่ำไปดอก ฮ้อนโพดจ้า เลี้ยงงัววนไป ใกล้สิ 5 โมงแล้วเด้อจ้า ยังฮ้อนอยู่ พ่อบ้านลาวใส่กลางดางไว้ มื้อเช้าลาวบ่ได้ยามนะ มาฟ้าวหลาย โอ้ย อาการบ่ดีเด้อจ้า ฮ้อนคักหลาย แดดฮ้อนคักหลายก็บ่ไหวเด้อจ้า ร่างกายของเฮาเนาะค่ะ กินลูกกิน ยามมื้อแลงแล้ว แดดร่มลมตกแล้วจ้า หญ้าไฮ่นี่น้ำโซลาร์เซลล์ไหลออกมาเนาะค่ะ เขียวโป่ง เมื่อจ้า เบิ่งงัวน้อยเหยียบมีแต่ขี้ตมเด้อค่ะ แล้วอีหล่ากิน หนูมีนา หนูชบาจ้า ฮ้อนโพดโพเนาะจ้า พ่อบ้านลาวไถนานี่แหละตัวนี้ ไถนากบเฟียงไว้แล้วจ้า ได้ 2-3 ไฮ่แล้ว ลาวไถเวลาว่างลาวเลิกงานมาเนาะค่ะ ลาวก็เอารถไถออกมาไถได้ 3 ไฮ่แล้วจ้า 3 ไฮ่บักใหญ่ กินลูกกิน อากาศจั่งซี้บ่ว่าคนว่างัวเนาะจ้า ฮ้อนคักตะลิโตนสาด ฮ้อนโพดโพ เฮ็ดให้คนบ่สบายตัวนี้ อากาศก็ได้ ยายนี่แหละตากแดด ยามงัวกินน้ำจ้า ฟังเสียงโลดจ้า เสียงเปลี่ยนทันทีเลยค่ะ ได้กินยาไว้เด้อจ้านี่ อากาศยามมื้อแลงร่มรื่นมากจ้า เย็นหูเย็นตาจ้ะ เย็นเย็นจ้ะ อยู่ท่งนานี่ บรรยากาศยามแลงมาฝากจ้า เลี้ยงงัววนไปเก่าละจ้า แต่คนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ ก็สิคลุกคลีอยู่กับงัวละจ้า ค่ำมาแลงมาก็ได้ งัวเข้าคอกแล้วพุ้นล่ะ ค่อยสิได้เฮ็ด ได้เซามีแฮงเนาะค่ะ กินลูกกิน หญ้ามีหลาย บ่ได้แหนเล็มหญ้าคือจั่งอยู่นาทางหญ้าดอกจ้า มาเบิ่งนาหมู่บ้านเนาะค่ะ อู้ย เป็นตาเอางัวขึ้นมาเนาะค่ะ ก็เลยไล่มามื้อนี้จ้า มาไว้นานี่จ้า นี่ล่ะจ้า วิถีคนเลี้ยงงัวเนาะค่ะ เลี้ยงหยังก็ฮักอันนั้นเนาะค่ะ